อันนี้ก็ถอดหมวกออกแล้วค่ะ ถอดราวไฟ เตรียมโตสิไป
ขาย เอารถไปจาม
ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจดีดี
ที่ไปไหนแม่ แม่ไปไหน
ขาย ขาย
ขาย
ขายรถ
ขายหยัง
ขายรถ
คันไหน
ขายบ่นี่
คันไหน
นี่คันนี้เลย
เอาเงินไปหยัง
เอาเงินไปเฮ็ดหยัง
ขอแค่เอาหม้อก๋วยเตี๋ยวออกเถอะ เถอะสุดแหละ แม่น
อะไร หมาตัวไหนคาบลูกชิ้น คิตตี้จัดการมันเลย
ขาย แต่เอาหม้อก๋วยเตี๋ยวออก มันแห้ง
มันแห้งเพราะหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่นะ
เพราะคันนี้ขายก็ได้ เอาหม้อก๋วยเตี๋ยวออก มันแห้ง
อย่าขายมันนะ อย่าขายมันนะ
บ่ไหว
เป็นหยังบ่ไหว น้องมิว หนูเป็นลูกใคร ฮะ มาพี่ ย่าสิถาม พ่อชื่อหยัง อีหยังนะ พ่อชื่อหยัง
พ่อเบียร์
พ่อเบียร์ แม่หนูชื่อแม่อะไร
แม่มิ้น
แม่มิ้น เหรอ ไหนแม่หนูอยู่ไหน รถมารถมาแอบ ตอนนี้ก็ถอดลงแล้วค่ะ พี่น้องคะ เตรียมโต เฮาสิไปเฮ็ดสีรถกัน นำทันฮู้อยู่ว่าสิเฮ็ดสีหยัง สิไปเฮ็ดสีรถเพิ่นวะ แดนมายกซอยพ่อแดน สิย่างไปไส
เราต้องขัง
เคสมาซอยกันไหม
เคสเข้าห้องน้ำ
เตียว
เตียว เตียว มาไหนเตียว
อ่ะ ยิงออกไป
ต้องถอย เออ
เอ้า ปล่อยลงเลย วางลงไป
เอาละ ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
เออ ปล่อยเลย เออ
โอ้ อัสลาด มันก็วางข้างพุ่นลงตี แตก แตกไฟ ไป
แต่ปกติหนูได้รถดำใหม่
ผู้ไหน รถผู้ไหน
รถมีสีฟ้ากับสีม่วง
เฮ้ยรถแม่น้ำได้ล่ะมั่ว
เจ้าของบ่เห็นขี่จักเทื่อดอกมีแต่ผู้อื่นขี่อย่ามาว่ารถหนูรถหนูอยู่
รถหนูอยู่ไส
ตั้งนานแล้วหนูขี่
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่รถหนู
ไม่ใช่รถอามิว
ใช่
รถย่าหัวโล้นเลยเห็นไหมเนี่ย โล่งไหม ไม่มีหัวเลยน่ะรถย่าหัวโล้น
แต่รถหนูยังมีไฟอยู่ ไฟเป็นไฟมีสี
ที่รถหนูอยู่ไสบ่แม่น
ไม่ใช่รถน้องมิวหรอก ไม่เห็นหนูได้ขี่เลย
มือ14ไปเลย
แต่ปกติตั้งนานแล้วพ่อไม่ได้
อยู่ใส
รถหนูก็ขี่ อยู่ ว่าหนูไม่ได้ขี่ได้ไง
รถผู้ใดบ่แม่นรถหนู
ตั้งแต่พ่อยังไม่สตาร์ทรถหนูก็ขี่
บ่แม่นบ่แม่น
ไม่จริงหรอก
บ่แม่นรถอามิวดอก
แม่
ไหนแม่ แม่อยู่ไหน
เฮ้ยรถอาบีมแม่นบ่มิว
อาบีมขับเป็นยังล่ะ
ก็ขับแต่ไม่อยากขับรถอะอาบีมขับแต่รถกระบะ
อืม
อาบีมขับรถกระบะไม่เป็น
ใครสอนให้อาบีมล่ะ โอ้ เป็นลุงหัวโหลนๆเลยพี่น้อง
เอ๊ะบอกว่าใช่
ใช่อ๋อ
บ่แม่นบ่แม่น
เดี๋ยวสิลอกสติกเกอร์ออกเบิดเลย
เดี๋ยวอุ้ยไปไหน
อีหยัง
พอมันจบมาถ่ายคลิปมันเลย
ก็ว่าอีหยัง แค่เปิดกล่องคนก็เบิ่งแล้วบ่ต้องเว้าหลายดอก
เลย
นี่แค่เห็นรถนี่เขาก็ดีใจแล้วนี่
300 วิว
บ่มีทาง สาวรัก ฉายาล้านวิว โอ้ฉายาล้านวิวนะเนี่ย <laughs> 1 ล้านวิว ม้อยเฮ็ดคลิปได้ล้านวิวหลายคลิปอยู่เด้ FC เห็นแต่ว่าเนี่ย จะทำสีอะไรดี
จะไปทำที่ไหน
เฮ็ดอยู่ไส เลือกสีไว้ยังว่าสิเฮ็ดสีหยัง สีหยังเพิ่นทันรู้ว่าสิเฮ็ดสีหยัง อะไรคะ มานี่ มาอยู่ใกล้ๆย่านี่ มาให้ย่าถามแม่นี่ มานี่ มาอยู่กล้อง สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
น้องมิว
น้องมิวลูกใคร
ลูกแม่หมี
ลูกแม่มิ้น พ่อชื่อหยัง
พ่อไม่อยาก
ใช่เหรอ ใช่พ่อน้องมิวเหรอ
พ่อชื่อจริงชื่ออะไรพ่อน่ะ
พ่อชื่อ อยากกาลินใส่ตัว
ฮะ พ่อชื่อสักกลินดาวร้าย
เออ แล้ว
นี่บ่
รถพ่อหนูท่อดังไหม
เสียงดังมันพุ่งเลย
ดังบ่มิว เขาด่าบ่มิว ฮะ
เสียงดังมากไหมหนวกหูไหม
มาก
หนวกหูไหม
แต่หนูปิดหูเลย
เออรำคาญไหม ไม่
ชอบรถหนู
หนูชอบรถหนูเออ
แล้วก็ชอบรถตู้ยาลา
อะไรนะ
ชอบรถตู้ยาลา
ชอบรถตู้ย่ารักโอ้
รถตู้ปูเหลาบ่ชอบบ่ใส่น้ำมันบ่
ไปเดี๋ยวจะพาไปขึ้นไป
ชอบ
เดี๋ยวจะพาไปขึ้น ไป ไปเดี๋ยวจะให้นั่งเอา อยากนั่งแห้งพี่น้อง
นี่ค่านั่งมา10 บาทค่าจ้างนั่ง
ไป แต่บ้านย่ารักไม่สวยนะ บ้านย่ารักอยู่แต่กระดินเห็นไหมเนี่ย ไม่มีบ้านสวยๆอยู่เลยเนี่ย
แต่บ้านในหนูมีไม่มีดินเล่นเลยมีดินนิดเดียว
อ่ะเชิญเชิญขึ้นไปนั่งได้อ่ะเชิญ
เวลาเปิดมันเปิดไฟเหรอ
เออใช่แหละเนาะเอาเชิญค่ะเชิญ เอานี่เอาโล YouTube ออกก่อนเอาเชิญเชิญเชิญปูดมมาทำอะไรไว้ ไปไหนคะ
ไม่ได้ไปไหน
ไปไหนคะ
ไม่ได้ไปไหน
โอ้สิจ้างยาไปใส่นี่
ไม่รู้
ไม่รู้ จะไปไหนคะ
ไม่รู้
จะแต่งตรงไหนเพิ่ม ต้องรอติดตามเลย FC เด้อ ก็พันหูอยู่เสือไปเห็นร้านใดสีใด ก็เพิ่งไปเอารถมาค่ะนี่
นี่ค่ะ มันเบิดงวดมันก็ซ้ำเศษเหล็ก
เอา
เบิ่งเอาพิจารณาเอา
รถดำ นี่ จะไม่ทำมันก็บ่แม่นดอกพี่น้อง สี มันสิขึ้นสนิมไหม เนี่ย ดูรอย แบบนี้นะคะเนี่ย เห็นบ่
นะ
เนี่ย
พ่อเลย พักมึงหานาทีเบิ่งอีกอ่ะ กันเล่นได้ไหมยังกันเล่นได้ไหมยัง
รอยสีมันลอกนะเนี่ย รถดำเนี่ย เนี่ยสิเป็นอย่างประมาณเนี่ย เนี่ย หมดงวด หมดงวดแล้วค่ะ ทีนี้ก็เฮ็ดสีไว้ แต่งไว้ให้มันใหม่ บ่แต่งมันก็เก่าไปเลยล่ะ ราคาก็ตก เบิดกูแต่ความแฮงค่ะ คันนี้ เครื่องก็เปลี่ยนใหม่แล้ว ก็ทำสี ก็ได้ยาง เดี๋ยวจะเปลี่ยนยางหลังใหม่ค่ะ สี่เส้น รอบก่อนเปลี่ยนแต่ล้อหน้า สอง 8E แฮงโพดแล้ว ถ้าจมก็คือจอดเลยค่ะ อย่าไปดิ้นนะคะ <laughs> บ่ซั้นน่ะ แตก ดอกจอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องติดตามว่าสิไปเฮ็ดสีร้านใดเนาะ FC เนาะ เฮ็ดสีใดดีก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันแหน่ บ่ฮู้อีหลีจักเฮ็ดสีหยังก็บ่ทันฮู้คือกันค่ะ ฮู้แต่ว่าอยากเฮ็ดสีนะ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์ได้ FC เด้อ สวัสดีค่ะ